สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์โจทย์ สมการไฮเพอร์โบลากันนะคะ ว่ามันจะมีวิธีการหา ลักษณะของกราฟหรือว่า จุดศูนย์กลางจุดยอดจุดโฟกัสนะคะ แล้วก็วาดกราฟได้อย่างไรนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะก็คือเราก็จะต้องมาเทียบ มาดูที่สมการของไฮเพอร์โบลานะคะว่า มันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นั่นก็คือเราจะต้องเอาไปเทียบกับ สมการที่อยู่ในรูปมาตรฐานของไฮเพอร์โบลาให้ได้นะคะ เรามาดูกัน ว่าต้องทำยังไง อย่างข้อ1นะคะ โจทย์เขาบอกว่า x กำลัง2ส่วน4ลบ y กำลัง2ส่วน9เท่ากับ1เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนให้มันอยู่ในรูปมาตรฐานของสมการ ไฮเพอร์โบลา x กำลัง2มันก็คือ x ลบ0ทั้งหมดกำลัง2ส่วน4นะคะก็คือ2ยกกำลัง2ลบ y ยกกำลัง2ก็คือ y ลบ0ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน9 9ก็คือ3ยกกำลัง2เท่ากับ1นะคะ จากรูปมาตรฐานของไฮเพอร์โบลาที่เราเขียนได้นะคะ เราก็จะมาดูว่า ขั้นแรกเลย นะคะ มันเป็นไฮเพอร์โบลา แนวนอนหรือว่าแนวตั้งนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่า x มันเป็น ตัวตั้ง ถ้า x มันเป็นตัวตั้งแสดงว่ามันเป็น ไฮเพอร์ โบลาแนวนอน หรือว่าแนวตะแคงนั่นเองนะคะ จุด HK นะคะ ก็คือจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางอยู่ที่ x ลบ0แสดงว่า h คือ 0 y ลบ0แสดงว่า k ก็คือ 0 เช่นกันนะคะ จากสมการทำให้เราทราบอะไรอีก ทราบค่า a ซึ่งค่า a นะคะ มันจะอยู่กับตัวตั้งเสมอ นะ นี่คือค่า a จะอยู่กับตัวตั้งเสมอ ส่วนค่า b นะคะ จะอยู่กับตัวลบเสมอ ในกรณีที่มันเป็นสมการ ไฮเพอร์โบลานะคะ เพราะฉะนั้นจากสมการเราก็จะได้ a เท่ากับ 2 b เท่ากับ 3 c ก็คือนะคะ root นะคะ root อะไรเอ่ย root a กำลัง2บวก b กำลัง2 a กำลัง2ก็คือ2กำลัง2เท่ากับ4นะคะ บวก3กำลัง2ก็คือ9นะคะ เพราะฉะนั้น root 4บวก9ก็คือ root 13 รูท13ประมาณ 3.6 นะคะ รูท13 ประมาณ 3.6 เราได้ค่า a ค่า b ค่า c เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราจะวาดกราฟไฮเพอร์โบลาได้เนี่ย นะคะ เราต้องไปหาความยาวแกนตามขวาง นะคะ แต่จริงๆแล้วเราก็วาดได้แล้วแหละนะคะ เพราะว่าเราทราบค่า a ค่า b ค่า c เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะหา จุดยอดจุดโฟกัส ความยาวแกนตามขวาง ความยาวแกนสังยุคได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลที่เรามี เราไปหาความยาวแกนตามขวางก่อนนะคะ ความยาวแกนตามขวาง ก็คือ 2a นะคะ a เท่ากับ 2 2คูณ2ก็เป็น 4 หน่วยนะคะ ต่อไป ความยาว แกนสังยุค เท่ากับ 2b 2 3 ก็เป็น 6 หน่วย ความยาวลาตัสเรกตัม สูตรก็คือ 2b กำลัง2ส่วน a 2b กำลัง2ก็คือ 3 ยกกำลัง2ส่วน a ก็คือ 2 นะคะ ก็ตัดกันก็เหลือ 3 กำลัง2ก็คือ 9 ทีนี้นะคะ เราก็จะไปทำการวาดกราฟกัน นะคะทำการวาดกราฟ จะเห็นว่าจุดศูนย์กลางมันอยู่ที่ 0 0 เพราะฉะนั้น ให้เราสร้างนะคะ แกน x y ขึ้นมา สร้างแกน x กับแกน y แล้วก็แบ่งช่องให้เท่ากันนะคะ พยายามแบ่งช่องให้เท่ากัน เราจะได้กราฟที่มันสมมาตรกัน นะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ ให้นักเรียน หาจุดศูนย์กลางของไฮเพอร์โบลาก่อน นะคะ ซึ่งจากที่เราวิเคราะห์จุดศูนย์กลางก็คือ 0 0 ใช่ไหม แล้วก็เป็นไฮเพอร์โบลาแนวนอนแสดงว่า นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดยอด จุดศูนย์กลางและจุดโฟกัสจะอยู่บนแกน x นะคะ อยู่ในแนวนอน เราทราบ a เท่ากับ 2 เพราะฉะนั้น นะคะ เราก็ออกไปจากจุดศูนย์กลางข้างละ 2 หน่วย นะคะ นี่คือจุดยอดนะคะ ออกไปจากจุดศูนย์กลางข้างละ 2 หน่วย รวมกันก็คือความยาวแกนตามขวางเท่ากับ 4 หน่วยพอดี นะคะ เราได้จุดยอดแล้วนะ จุดยอดนะคะก็คือ จุดนี้นะคะ จุดยอดแทนด้วยตัว v x เป็นลบ2 y เป็น0นะคะ v อันนี้ก็คือ x เป็น2 y เป็น0นี่คือจุดยอด ต่อไปนะคะก็คือ แกนสังยุคยาว 6 หน่วยนะคะ หรือ b เท่ากับ 3 แสดงว่า มันจะต้องออกไป นะคะ ในแนว ตั้งฉากกับ แกนตามขวางนะคะ ก็จะได้ แกนสังยุคขึ้นมายาว 6 หน่วย หลังจากนั้นนะคะนักเรียนให้เราสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะคะ ที่มันผ่านจุดปลายของแกน ตามขวางแล้วก็แกนสังยุค สร้างไปเลยนะคะ สี่เหลี่ยมมุมฉาก ได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะให้เราสร้าง เส้นกำกับ เส้นกำกับก็คือจะผ่านมุมนะคะ จะลากผ่านมุมผ่านจุดศูนย์กลางแล้วก็ผ่านมุมของสี่เหลี่ยม นะคะ โอเค ครูขอขยับนิดหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งนะคะ นี่คือเส้นกำกับ ซึ่งเส้นกำกับของเรานะคะนักเรียน เส้นที่มันเป็นไฮเพอร์โบลาแนวนอนแสดงว่า เส้นกำกับที่ทำมุมแหลมกับแกน x มันก็คือ y ลบ k y ลบ k k คือ 0 นะคะ เท่ากับ b ส่วน a b ของเราคือ 3 a คือ 2 x ลบ 0 x ลบ h นั่นก็คือ y เท่ากับ 3 ส่วน 2x นะคะ ส่วนตัวนี้ มันก็จะได้ y เท่ากับลบ3ส่วน 2x นั่นเอง นะคะ ต่อไปนะคะเราก็ สามารถที่จะสร้าง ไฮเพอร์โบลาได้เลยนะคะ โดยมีจุด ยอดอยู่ที่ x เป็น 2 y เป็น 0 นักเรียนก็ลาก กราฟไฮเพอร์โบลาไป นะคะ เป็นเส้นโค้งเปิดแต่ว่า มันจะลู่เข้าเส้นกำกับ แต่มันจะไม่ตัด เส้นกำกับนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เราก็จะได้รูปไฮเพอร์โบลา ตามที่เราต้องการ ต่อไปนะคะเรายังไม่ได้หาจุดโฟกัสนะคะจุดโฟกัสเนี่ยมันจะต้องหานะคะระยะห่างจากจุดศูนย์กลางออกไปเป็นระยะทางรูท13รูท13ก็ประมาณ 3.6 เพราะฉะนั้นนักเรียนก็นับมาจากจุดศูนย์กลางประมาณ 3.6 หน่วย 1 2 3.6 อยู่ตรงนี้นะคะประมาณนี้ อ่ะนี่คือจุดโฟกัสฝั่งนี้ก็เหมือนกัน 1 2 3 ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือจุดโฟกัสให้นับจากจุดศูนย์กลางนะคะ นี่นะคะให้นับจากจุดศูนย์กลางออกไป เนาะโอเคเพราะฉะนั้นพิกัดของจุดโฟกัสถ้าสมมติว่า จุดศูนย์กลางนะคะหรือว่า x เนี่ยมันเริ่มที่0แล้วมันก็เลื่อนไปฝั่งขวามือเนี่ย เป็นระยะทาง 13 หน่วยเพราะฉะนั้น x ก็จาก0ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น13หน่วยถ้าเลื่อนไปทางขวานะคะก็เป็นรูท13ส่วน y ก็เป็น0ถ้ามาทางซ้ายมันก็จะลดลง13หน่วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลบรูท13 y เป็น0เราก็จะได้จุดโฟกัสออกมา2จุดนะคะ ได้จุดยอด2จุดแล้วก็ได้จุดศูนย์กลางได้สมการเส้นกำกับนะคะตามที่โจทย์ต้องการเรียบร้อยแล้วนี่คือวิธีการสร้างไฮเพอร์โบลานะคะเพราะฉะนั้น นักเรียนต้อง สามารถที่จะวิเคราะห์นะคะสมการให้ได้ว่ามันเป็นไฮเพอร์โบลาแบบใดมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ใด ค่า a b c มีค่าเท่ากับเท่าใดนะคะแล้วก็ไปวาดกราฟตามที่เราต้องการ ต่อไปนะคะข้อ2กับข้อ3ครูจะพานักเรียนวิเคราะห์แค่สมการ นะคะแล้วก็ให้นักเรียนไปสร้างกราฟเอาเองนะคะ เรามาดูข้อ2กัน ว่าเราจะวิเคราะห์สมการไฮเพอร์โบลานี้ได้ว่าอย่างไรนะคะ จากสมการ y บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน4มันก็จะได้นะคะ y บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน4ก็คือ2ยกกำลัง2ใช่ไหมคะ ลบ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน5อะไรยกกำลัง2ได้5ก็คือรูท5ยกกำลัง2เท่ากับ1จากสมการนักเรียนจะเห็นว่านะคะ y เป็นตัวตั้ง ถ้า y เป็นตัวตั้งแสดงว่ามันเป็น ไฮเพอร์โบลาแนวตั้ง นะคะ ไฮเพอร์โบลาแนวตั้ง มีจุดศูนย์กลางหรือว่าจุด HK ที่อะไร x ลบ1แสดงว่า h คือ 1 y บวก2แสดงว่า k คือลบ2ใช่ไหมคะ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ 1 กับลบ2นะคะ a จะอยู่กับตัวตั้งเสมอ เพราะฉะนั้น a คือ 2 b คือ รูท5 c ก็คือรูทนะคะ a กำลัง2บวก b กำลัง2นะคะ ก็คือ 4 4บวก5ก็คือรูท9รูท9ก็คือ 3 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เหลือคือนักเรียนลองทำต่อดูนะคะทำเหมือนข้อ 1 เลย แต่เราต้องสามารถที่จะวิเคราะห์ให้ได้แบบนี้ก่อนนะคะ ต่อไปเรามาวิเคราะห์โจทย์ข้อ 3 กัน โจทย์ในข้อ 3 นี้นะคะ สมการก็คือ y ยกกำลัง2ลบ x กำลัง2เท่ากับ 1 โอเค y ยกกำลัง2นะคะ มันก็คือ y ลบ0ยกกำลัง2ทั้งหมดกำลัง2ส่วน 1กำลัง2นะคะ เขาไม่เขียนให้เห็นนะคะ ส่วน 1เขาจะไม่นิยมเขียน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเข้าใจนะคะ x กำลัง2มันก็คือ x ลบ0ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน 1 ยกกำลัง2เช่นกัน เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นจากสมการนี้นักเรียนจะเห็นว่า y มันเป็นตัวตั้ง พอ y มันเป็นตัวตั้งเราก็จะได้เป็นไฮเพอร์โบลาแนวตั้งนะคะ จุดศูนย์กลางนะคะ HK อยู่ที่ 0 0 นะคะ ค่า a ก็คือ 1 นะคะ b ก็คือ 1 c ก็คือ root a กำลัง2บวก b กำลัง2 1กำลัง2บวก1กำลัง2ก็คือ root 2นั่นเองนะคะ root 2ก็ประมาณ 1.414 เพราะฉะนั้นจากที่เราวิเคราะห์ได้เราก็สามารถที่จะไปหาความยาวแกนตามขวาง ความยาวแกนสังยุคความยาวลาตัสเรกตัมนะคะ เอาไปวาดกราฟไฮเพอร์โบลาเพื่อที่จะหาจุดยอดนะคะ แล้วก็จุดโฟกัสต่อไป เพราะฉะนั้นครูคิดว่าที่เหลือนักเรียนน่าจะทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือแนวทางให้นักเรียนไปทำมาให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ